ผู้การเมืองโอ่งปล่อยแถวฝ่าล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทง เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี พลตำรวจตรีวชิรพงษ์ อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลลอยกระทง สองพันห้าร้อยสิบห้า พร้อมเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกนาย โดยมีพันตำรวจเอกธานินทร์ ฉัตรเจริญพร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี พร้อมนายอำเภอเมืองราชบุรีข้าราชการฝ่ายปกครองศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมแล้วกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมในพิธี โดยพลตำรวจตรีวชิรพงษ์อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีได้กล่าวว่า เนื่องในวันลอยกระทงที่ผ่านมานั้นมีประชาชนออกมาลอยกระทงตามแม่น้ำลำคลองทั้งมีการจัดงานลอยกระทงในพื้นที่ต่างๆทำให้มีประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวรวมกิจกรรมเรื่นเริงเป็นจำนวนมาก อาจทำให้เกิดปัญหาการจราจร ปัญหาอาชญากรรมทั้งปัญหาความเดือดร้อนรำคาญและอันตรายที่อาจจะเกิดจาก การเล่นดอกไม้ไฟพลุและประทัดตลอดจนอาชญากรรมในพื้นที่จึงได้จัดให้มีพิธีปล่อยแถวเพื่อป้องกันอาชญากรรมและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงเทศกาลลอยกระทงภายใต้นโยบายเราจะส่ง ประชาชนทุกคนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขณะที่พันตำรวจเอกธานินทร์ ฉัตรเจริญพร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้กล่าวว่า สถานีตำรวจภูธรเมืองได้รับมอบหมายจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลลอยกระทง โดยได้เน้นให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่กวดขันตรวจสอบบุคคลที่น่าสงสัยในการพกพาอาวุธปืน และยาเสพติดให้กวดขันตรวจสอบร้านขายแผงลอยห้ามจำหน่ายพลุ ประทัดและดอกไม้ไฟให้กวดขันสถานบันเทิงและการจัดงานที่มีการแสดงดนตรีหรือรำวงย้อนยุคไม่ให้มีการแสดงดนตรีเกินเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา หากไม่เชื่อฟังก็ให้จับดำเนินคดีตามกฎหมายทันที News24 สุจินต์นฤภัยภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน